สวัสดีค่ะ ที่นี่ก็เป็นคาเฟ่ชื่อว่าดูบัวคาเฟ่จังหวัดนครปฐมค่ะ เป็นสถานที่กว้างใหญ่นะคะ มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทย และก็ต่างชาติที่มาชมบัวที่นี่ค่ะ บริเวณด้านในกว้างขวางค่ะ มีจุดที่จำหน่ายอาหาร และก็คาเฟ่เครื่องดื่มค่ะ แล้วก็มีนวดบริการด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสร้อยคอนกหวีดดินเผา ก็จะมีนกให้เราเลือกหลายสีหลายแบบนะคะ เป็นสร้อยคอแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็นนกหวีดนะคะ เป็นเชือกแบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่อีกหนึ่งจุดค่ะที่มีสินค้าจำหน่ายมากมายค่ะ เป็นโซนของฝากค่ะ กระเป๋า แล้วก็มีผ้า อันนี้ก็จะเป็นทั้งผ้าถุงนะคะ แล้วก็มีเสื้อค่ะ ฝั่งนี้เป็นของฝากนะคะ ของกินค่ะ มีขนมให้เราเลือกด้วยนะคะ น้ำปลาหวานก็มีขายนะคะ มีน้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะ มีสวนอินทผลัมด้านหลังด้วยนะคะ มีออกลูกออกผลแล้วค่ะ ก็จะถูกห่อเอาไว้ อันนี้ลูกใหญ่แล้วค่ะ ต้นนี้ค่ะ มีหลายพวงเลยนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นเรือถีบนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นจุดที่มีจักรยานให้เช่า ปั่นไปรอบๆค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่กว้างค่ะ มีร้านอาหาร ให้ได้เลือกรับประทานด้วยค่ะ อาหารปลา 20 บาทนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นมัสซาจค่ะ บริการนวดสบายๆนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นหยอดเหรียญค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นคาเฟ่ค่ะ มีไอติมด้วย อ๋อ อันนี้เป็น เมลอน ผลไม้ค่ะ ฝั่งนี้หยุด
เอาให้ไหมล่ะ ให้ไหม
20 บาทนะคะ
แม่แม่เดี๋ยวผมไปแลก
20 บาทนะคะ เอามาให้น้องควายค่ะ
มาถือให้ก่อนนะ
โอเคเสร็จตัง
ตัวไหนร้องเสียงดัง ตัวนี้ร้องเสียงดังเหรอ สวยมากลา ผมสวยนะ จ๊ะเอ๋ผมหน้าม้าด้วย
นี่ไงให้อาหารมัน มันทำไงไม่รู้ ให้ยังไงอะ
ก็หยอดเนี่ยหยอดเหรียญเนี่ย
เออ แล้วแกะ อ๋อ
แล้วก็แกะแล้วก็ใส่กระบวย
มีเหรียญป่ะ
ไม่มีเลย โอ้โหแบงค์หมดเลย ไม่มี ไม่มีเหรียญเป็นตู้แลกเหรียญ
นี่สู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้
ไปเถอะไปดูตรงอื่นไหม
เล่นกับเธออะ
หมดแล้วปะหมดแล้วปั่นจักรยานเล่นดีกว่าแล้วมันก็ไม่ใช่มา
เททีเดียวมันมา
อ้าวทำไมลูกเขา
นี่ได้สองอันนะแบบนี้เดี๋ยวมันมาแล้ว บอกป้าเต้ว่ามันมาแล้วอันเนี้ย
A little harder, buddy.
ดูบัวคาเฟ่ค่ะ อยู่ในจังหวัดนครปฐมที่นี่ก็จะเป็นสถานที่หนึ่งที่ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมากมายนะคะ แล้วก็มีอาหารมีสินค้า มีจุดชมวิวค่ะ มีสถานที่พักผ่อนที่เยอะมากๆค่ะ มีสัตว์เลี้ยงให้ได้ชมน่ารักน่ารักค่ะ ท่านใดที่ชอบแบบนี้นะคะ ที่นี่จะเปิดให้บริการทุกวัน วันเสาร์และวันอาทิตย์จะเปิดเต็มรูปแบบค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ